พระวรสารของอาทิตย์นี้ พูดถึงบรรยากาศ ของ อาหารค่ำครั้งสุดท้ายของพระเยซูเจ้า เป็นช่วงเวลาที่พระเยซูเจ้ากับบรรดาสาวก ทานอาหารด้วยกันเป็นอาหารค่ำ อาหารปัสกา ที่ ชาวยิวทั้งหลายทำกัน พระองค์รับประทานกับพวกเขาในบรรยากาศแห่งความใกล้ชิดเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ใกล้ๆกัน รับรู้ความรู้สึกของกันและกัน กระนั้นก็ดีพระองค์ทรงทราบดีในใจของพระองค์ว่า พวกเขา ดูเหมือนว่าจะอยู่กับพระองค์ ดูเหมือนอยากจะอยู่เป็นเพื่อนร่วม ในทุกสถานการณ์ แต่ปรากฏว่า พอเป็นจริงแล้วพวกเขาแต่ละคนก็จะ หันหลังหนีเอาตัวรอด มันเป็นความรู้สึกนี้เอง กระนั้นก็ดีความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ความรักของพระองค์ที่มีต่อพวกเขาลดน้อยลงตรงกันข้าม พระองค์ทรงรู้ดีว่าใจของพวกเขานั้นอยู่ แต่ความอ่อนแอของพวกเขาก็มีความหวาดกลัว ความ การต้องเผชิญหน้ากับ อันตรายการจู่โจมเหล่านี้ที่ทำให้บางครั้งพวกเขาแม้จะพยายามแสดงออกซึ่งความประสงค์อยากจะอยู่กับพระองค์ในทุกสถานการณ์นั้น ก็มีอันต้องเป็นไป แต่บุคคลหนึ่งซึ่งพระองค์ให้ความสนใจเป็นพิเศษและพระวรสารวันนี้เจาะจงเข้าไปถึงเขาโดยเฉพาะนั่นก็คือ ยูดาส ศิษย์ของพระองค์สาวกของพระองค์คนหนึ่ง ซึ่งมีความประสงค์มีความตั้งใจ จะขายพระองค์ ตกลงกัน แล้วก็รับเงินใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วแต่กระนั้นก็ดีเขาก็ยังมา ร่วมกิจการสุดท้ายนี้พร้อมกับพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้ามองเขาเป็นพิเศษให้ความสนใจแก่เขาเป็นพิเศษ และตลอดเวลาพยายามที่จะบอกให้เขารู้โดยนัยยะว่า พระองค์ให้โอกาสนะ สิ่งที่เขาคิดจะทำการถลำลงไปสู่ความชั่วร้ายที่เขาตั้งใจจะไปนั้น ยังสามารถที่จะหันกลับมาได้พระองค์ให้โอกาสเสมอ ฉะนั้นพระองค์จึงแสดงให้เห็นโดยภายนอกเลยว่า พระองค์รู้ว่าเขากำลังทำอะไร ในขณะที่พวกสาวกยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นคนทรยศใครจะเป็นคนขายพระองค์ พระองค์รู้และอยากจะบอกเขา ว่าพระองค์รู้ ฉะนั้นเวลาที่พระองค์พูดว่าจะมีคนหนึ่งซึ่งทรยศ พระองค์ ทุกคนก็จะถามว่าเป็นเขาหรือไม่ ยูดาสเองก็จะถามเหมือนกันว่าเป็นเขาหรือเปล่าทั้งๆที่เขาในใจรู้แล้วว่าเขาวางแผนเรียบร้อยและการทรยศนั้นเริ่มต้นแล้วตั้งแต่ไปรับเงินมา แต่กระนั้นก็ดีเขายังพยายามทำเหมือนกับว่าพระเยซูเจ้ายังไม่รู้เป็นใคร ได้แต่พูดลอยๆพระเยซูเจ้า ก็เลยบอกเขาชัดเจนว่าเป็นเธอนั่นแหละที่จะทรยศฉัน พร้อมกับส่งขนมปังจิ้มผักขมให้แก่เขาบอกกับทุกคนเลยที่เป็นพวกสาวกให้รู้แต่พวกสาวกก็ยังไม่เข้าใจอีกนั่นแหละ ที่สุดหลังจากที่เขารับขนมปัง กินลงไปแล้วนักบุญยอห์นผู้เล่าเหตุการณ์นี้ยืนยันว่าเวลานั้นปีศาจเข้าไปครอบงำจิตใจของเขา แบบเป็นทางการแบบเสมอไปแล้ว ก่อนหน้านี้พระเยซูเจ้าพยายามที่จะให้โอกาสเขา พยายามดึงเขากลับมา แต่พอเขายืนหยัดที่จะก้าวต่อไป ปีศาจก็สามารถครอบงำจิตใจเขาได้และเวลาที่เขาเดินออกจากห้องอาหาร เวลาที่พระเยซูเจ้าบอกคิดจะทำอะไรก็รีบทำซะ เวลานั้นเองยอนก็อธิบายว่า ข้างนอกห้องอาหารค่ำครั้งสุดท้ายนั้นมืดสนิท มันไม่ได้บ่งบอกถึงช่วงเวลาค่ำแต่บ่งบอกว่าใจของเขาที่ก้าวออกไปนั้นมืดสนิท และนี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าต้องการจะบอกให้เห็น ด้วยการกระทำอันสุดท้ายของพระองค์เนี่ยหลังจากที่ทรงแสดงความรักต่อพวกเขา ต่อสาวกแต่ละคนและไม่ได้ยกเว้นแม้กระทั่งคนที่ตั้งใจจะขายพระองค์นั้น พระองค์อยากจะบอกให้รู้เลยว่าความรักของพระองค์นั้น ยิ่งใหญ่ไปกว่าความชั่วร้ายของจิตใจคน ฉะนั้นตลอดเวลา พระองค์ก็ได้แสดงความรักของพระองค์และยืนยันความรักของพระองค์อย่างไม่มีเงื่อนไข จะดีจะร้ายพระองค์ยังรักเขา ความรักของพระองค์อยู่ในการรับใช้ รับใช้ได้แม้กระทั่งก้มลงไปล้างเท้า พวกสาวกล้างเท้าแม้กระทั่งคนที่ตั้งใจจะขายพระองค์ ความรักของพระองค์ให้โอกาส พยายามครั้งแล้วครั้งเล่าจะให้โทมให้ยูดาสรู้ตัว จะได้สามารถที่จะหยุดยั้งความชั่วที่ตั้งใจจะทำความรักของพระองค์นั้นเปิดกว้างพร้อมที่จะให้อภัย นั่นหมายความว่าพระองค์ให้โอกาสเขาถ้าเขากลับมา การให้อภัยรออยู่นั่นเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความรักของพระองค์เป็นความรักมาถึงจุดหนึ่งก็คือ พร้อมที่จะให้ตัวพระองค์เป็นอาหาร ทั้งหมดเหล่านี้เป็นความรักที่พระองค์ต้องการจะบอกให้เห็น ว่า นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าความรัก ในมุมมองของพระบิดาเจ้าพระองค์เคยบอกพวกสาวกว่าพระบิดาเจ้าทรงรักมนุษย์ ถึงขนาดไหนรักโดยไม่มีเงื่อนไข ทั้งคนดีคนไม่ดีนั้นก็ได้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทั้งคนชอบธรรมคนไม่ชอบธรรมก็ได้รับฝนจากท้องฟ้าโดยไม่มีการแยกแยะลงไปโดยไม่มีการตัดใครออกไปเพราะว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นความรักยิ่งใหญ่ และจุดนี้เองเป็นจุดหนึ่งซึ่ง หลังจากพระเยซูเจ้าแสดงให้พวกสาวกเห็นเป็นรูปธรรมในการแสดงออกหลากหลายตลอดสามปี และในช่วงสุดท้าย เวลาที่เขาทานอาหารด้วยกันนั้น พระองค์สามารถบอกได้ว่า ต่อไปนี้พวกเขาจะต้องมองดูพระองค์เป็นแบบอย่างเพราะพระองค์สามารถซึมซับความรักของพระบิดาเจ้าลงมาในตัวของพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นเวลาที่พระองค์บอกให้เขารักกันและกัน พระองค์ไม่ได้ใช้บัญญัติเดิมที่มีการประกาศกันมาโดยตลอดนั่นก็คือ จงรักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตนเอง แต่ครั้งนี้พระองค์บอกกับพวกสาวกบอกศิษย์ของพระองค์ทุกคนว่า ต่อไปนี้จงรักกันและกันอย่างที่เรารักท่านเพราะพระองค์ได้ให้แบบอย่างความรักที่ชัดเจนแล้ว และก็ไม่มีความรักไหนที่ยิ่งใหญ่เท่านี้แล้ว ยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่ตายสำหรับคนที่รักได้ ฉะนั้นพระองค์จึงกำชับพวกสาวกในช่วงสุดท้ายของอาหารค่ำในช่วงสุดท้ายของพระวรสารวันนี้ว่า ให้พวกเขารักกันและกันอย่างที่พระองค์ทรงรัก เพราะว่าการที่พระองค์ทรงรักเขาให้พวกเขาได้เห็นเป็นรูปธรรมนั้นนั่นก็คือการสะท้อนความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นความรักให้กลายเป็นตัวตนได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือสิ่งที่พระองค์ประสงค์ และตอนสุดท้าย พระองค์ก็ บอกไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้าใครสามารถที่จะมีวิธีรัก ปฏิบัติความรักอย่างที่พระองค์ทรงให้แบบอย่างไว้ รัก เพื่อนพี่น้อง รักทุกคนเหมือนที่พระองค์ทรงรักเขาแต่ละคนนั้น พระองค์บอกได้เลยว่า คนจะบอกท่านได้ว่าท่านเป็นศิษย์แท้จริงของฉัน การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า จึงไม่ใช่เป็นเรื่องของการไปวัด จึงไม่ใช่เรื่องของการทำสำคัญมหากางเขนก่อน เริ่มกิจการก่อนกิน หรือว่าก่อนทำอะไร การไปวัดไม่ใช่อยู่ในการที่จะมาแขวนกางเขนที่หน้าอกเพื่อบอกให้รู้ว่าฉันเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า ต่อไปนี้การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า ที่ชัดเจนที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของความเป็นคริสตชนก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ในความรัก และไม่ใช่อยู่ในความรักเฉยๆไม่ใช่เป็นความรักลอยๆ แต่เป็นความรักอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงรักแต่ละคน ฉะนั้น พระวาจาของพระเจ้าอาทิตย์นี้อยากจะให้เราย้อนกลับไป ถึงแก่นของการเป็นศิษย์ของพระองค์ การเป็นศิษย์ของพระองค์ไม่อยู่ในการที่จะเฝ้าติดตามว่าพระองค์ทำอะไร ไม่อยู่ในการที่จะอ่านพระวรสารที่พูดถึงพระองค์พระวาจาของพระองค์ แต่อยู่ในการที่จะเปลี่ยนชีวิต ของเราแต่ละคน ให้เป็นความรัก อย่างที่พระองค์ทรงรัก แล้วนั่นแหละใครที่เห็นใครที่สัมผัสได้ ก็จะบอกได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนนี้รักเหมือนพระเยซูเจ้ารักเลย และเวลาที่คนบอกว่าคุณรักคุณใจดีคุณเมตตาเหมือนพระเยซูเจ้าทรงเป็น เวลานั้นโดยปริยายแต่ละคนก็เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบเพราะว่าพระอาจารย์ทรงเป็นอย่างไร ลูกศิษย์ก็จะเป็นอย่างนั้น อัตลักษณ์ของคริสตชนอยู่ที่นี่รัก รักอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงรัก